อ่ะใส่พริกเนาะ ใส่พริกจักหน่อยเฮาสิตำบักค้ออ่ะ ใส่ลงไปก่อนนะเนี่ย เออเผ็ดๆแน่หน่อยเยอะแน่กำนึงละ รับรองเผ็ดพาซ่าในมื้อนี้โอเค บักค้อเฮาก็เตรียมไว้แล้ว นี่เอา โอเคตำพริกแหลกแล้ว อ่ะเอามาใส่เปลือกมันนำตำเปลือกลงไปอีก อ่ะใส่เปลือกลงน้ำเนาะ อ่ะใส่จักสีกำๆนึงแหละ อ่ะเปลือกมันก็จะประมาณนี้ครับแล้วเราก็ตำต่อไปนี่ให้มันแหลกเนาะอ่ะคอยเบิ่งครับ หลังจากเราตำละเอียดแล้วมันก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ อันนี้คือละเอียดแล้วเปลือกมันได้นี่อันนี้เปลือกมัน บัดนี้เราก็จังเอาหน่วยมันลงเนาะเดี๋ยวเราจังเอาลงบัดที่นี่แล้วก็ค่อยคนคุเร่เข้ากันครับ อ่ะรายการต่อไปก็เป็นปลาแดกชูรส แป้งนัวแล้วก็น้ำปลาครับ เนี่ย แล้วก็จังมาใส่เอาตัวนี้ลงก่อนเนาะอ่ะคอยเบิ่งครับ อ่ะนี่บักค้อน้ำมันไหลอยู่นิดหน่อยเพอมันออกน้ำออกแล้วหน่วยมันเราก็ใส่ลงไปครับ ฟึม เนี่ยใส่หน่วยลงไปแล้ว บัดเราก็มาต่อแป้งนัวครับหรือว่ารสดีเฮานี่ครับ เอ้ยชูรสเออแป้งนัวชูรสเฮา ใส่ลงไปพอพิษบ่ถือแล้วบัด อ่าเหยาะลงไป อ่ะต่อด้วยปลาแดกบัดนี้เฮา นี่ปลาแดก ไปตอนมันเนาะ ฟึม อ่ะใส่ลงไป ตอน นี่ ใส่ลงไปฟึม ใส่ลงไปครับนี่ปลาแดก อ่ะ นี่น้ำลงจังหน่อย โอ้โหตายว่าบัดเข้มปลาแดกแน่นอนลงเต็มโบกอ่ะแล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับ น้ำตาลจ้า โอ้สิเข้มปลาแดกบ่เมื่อกี้อ่ะใส่ลงไป ใส่หลายหวานหลายน้ำตาลใส่รส ให้มันตัดกันนะตัดสม ออกสมหวาน อ่ะ อ่ะแล้วก็น้ำปลาบัดที่นี่ ใส่ลงไปจ้า นี่หน่อยปลาแดกมันหลายแล้วนะ อ่ะพออย่าใส่หลาย โอเค ก็เป็นอันว่าครบเรียบร้อย อ่ะมาคุยครับบัดนี้ มายั่วกันจักหน่อยเนาะ เนี่ยขั้นยั่วแน่น้อยก็ จะเป็นน้ำนะ น้ำตรงรวงน้อยๆนี่น้ำอู้ สีสันเป็นน้ำตรงรวงจักหน่อย เอาให้เบิ่งตอนจักหน่อยครับ เอ้ย ปลาแดกนู่นน่ะมันจะเป็นสีสันจังซี่ หลังจากที่เราแบบ ตำแล้วเนาะ เฮ้ยเฮ้ย แซ่บครับซิมแล้วเมื่อกี้พอดีเป๊ะ อืมถือน้ำปลาแดกน้ำตาลมันยัง เป็นหวานๆเป็น เปรี้ยวๆ เป็นฝาดๆนะเอา เป็นอันว่าเรียบร้อย เราเฮ็ดส้มมื้อนี้เฮ็ดกินผู้เดียวครับรอเชฟเพิ่นบ่ลงมาเฮ็ดเองทำเองกินเองนักเลงพอจ้ะ มาบัดลง ลงถ้วยสิได้ลงบ่น้ออ่ะจะลงถ้วยหรือลงดินเนาะ อืมเทลงไป บึ้มบึ้มโอ้ นี่ เทลงไป อ่ะเรียบร้อยครับผม ก็สิยุ่งยากแหน่จักหน่อยทีมงานบ่อยู่ อืม ส้มบักค้อสูตรเร่งด่วนก็บ่มีหยังหลาย พอเมื่อกี้เราก็ปอกไว้เนาะเราแกะไว้เรียบร้อยอ่ะ ใส่ปลาแดกใส่ชูรสน้ำปลา ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยครับสำคัญน้ำตาลนำล่ะ อืมวัตถุดิบมันก็เป็น บักค้อ แล้วก็เปลือกมันใส่ให้มันเข้ากันให้มัน นี่ก็ยังว่าพอดีละส่ำนี่ที่จริงเปลือกมันใส่อีกจักหน่อยก็ได้ มันจะได้สดใส่กันนะ มาครับบัดทีนี้แซ่บนำกันอันนี้ถ่ายเป็น แนวทางกระตุ้นต่อมอยากเนาะอาหารตามฤดูกาลใครอยากก็ลองหาเฮ็ดกินครับเอ่อ เป็นอาหารประจำปีแหละปีละครั้งมันจะออกช่วงหน้านี้ละ หน้าเขาเรียกว่า หน้าฝนหน้านา อืมก็จะมาฮอดหน้าแล้งพู้นละฮอดเกี่ยวข้าวพู้นละ มันสิไปเริ่มสุกพู้นละอ่า ก็ลองเฮ็ดกินกินเป็นเมนูเขาเรียกว่า กินแก้ง่วงแก้ อืม แก้เปรี้ยวอืมใครกินอยากกินส้มกินแซวเนาะ อืมไอ้ระบายเป็นยาระบายกินหลายเป็นยาระบาย ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ อืออันนี้เดี๋ยวผมกินเผื่อเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ